สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Sickle Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามาถึงราศีธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก สิบหก ธันวาถึง สิบสาม มกรามาดูนะคะว่าชาวราศีธนู ชีวิตโดยรวมในปีใหม่เดือนใหม่แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนู ตัวตนของคุณได้หนึ่งสามในช่วงเดือนมกราคมปีใหม่พอดีปีใหม่เดือนใหม่แล้ว ได้หนึ่งสามในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าต้องระมัดระวังควบคุมเรื่องอารมณ์และแม้กระทั่งคำพูดคำจาที่เราอาจจะพูดจาไม่รู้ตัวแล้วไม่เข้าหูคนได้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะชาวราศีธนูต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดนะคะความคิดที่อาจจะเป็นช่วงของการมองโลกในแง่ลบ หรืออาจที่จะคิดลบกับทุกๆอย่างหรืออาจที่จะมีปัญหา อื่นๆเข้ามาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วมันทำให้อารมณ์ตกค้างมาถึงปีหกห้ามันจะส่งผลทำให้คุณมีความคิดที่ ดูที่จะคิดลบไปซะหมดทุกเรื่องหรืออาจที่จะมองดูเหมือนว่าตัวเราเองไม่มีคุณค่าเหมือนเป็นการที่มอง เขาเรียกว่ามองลบคิดลบไปซะหมดทุกเรื่องจึงทำให้บางทีเราพูดจาประชดประชันไปโดยไม่รู้ตัวหรือบางทีเราพูดจาอาจจะไม่เข้าหูใครก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระระวังเรื่องคำพูดระวังเรื่องอารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้มากๆหรืออาจที่จะต้อง คิดให้มากกว่าพูดคิดให้มากกว่าคำพูดในที่นี้บางคนก็บอกว่าคิดให้มากกว่าพูดก็คิดก็คิดแล้วถึงพูดทุกทีก็คิดว่าคิดแล้วอ่ะคิดดีแล้วแต่ถ้าเกิดพูดออกไปแล้วมันส่งผลที่ไม่ดีให้กับตัวเราเองสู้เรานิ่งๆดีกว่าเราอย่าไปพูดหรืออย่าไปเอ่ยถึงบุคคลที่สามได้จะยิ่งดีทีนี้ชาวราศีธนูถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มองโลกในแง่ลบคุณไม่ได้มีเรื่องอะไรที่คิดลบไม่ได้พูดจาประชดประชันให้ระวังปีนี้นะคะคุณจะมีเรื่องสูญเสียเกิดขึ้น การสูญเสียของคุณอาจจะเป็นการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าสูญเสียทรัพย์สินเงินทองได้ อาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น หรือสูญเสียแม้กระทั่งเรื่องความรักคนรักได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูมาดูชาวราศีธนูเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนนะคะ การงานชาวราศีธนูในช่วงของ เดือนมกราคมนี้เขาบอกว่าเป็นงานที่เรียกว่า มีคนคอยสนับสนุนเราแต่เป็นการสนับสนุนแบบลับๆนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามกับเรานะคะ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าถึงยังไงงานของคุณก็เป็นการที่ไปแบบเรื่อยๆก่อนนะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ยังไม่หวือหวาอะไรนัก แต่ก็ถือว่ายังยังไปได้ดีอยู่นะคะ แต่อาจที่จะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าชาวราศีธนูต้องตื่นตัวจากการที่อยู่บนโลกส่วนตัวมากเกินไป หรือว่าอยู่ในโลกของต้องออกมาสู่โลกความเป็นจริง ออกสู่สังคมข้างนอก อย่าอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเอง จนเยอะเกินไป จนไม่ออกสู่สังคมข้างนอก แล้วจะทำให้คุณเนี่ยเติบโตได้ยากนะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ ดีขึ้นได้จากการที่เรียกว่าคุณต้องออกสู่สังคม พบปะเจอเจอผู้คนให้มีคนรู้จักคุณให้เยอะขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีการที่จะมีคนส่งเสริมสนับสนุนผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณอยู่แล้ว แต่ในที่นี้คุณจะต้องเป็นคนที่เรียกว่า เป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณคือพวกของเขานะนะคะ ผู้ใหญ่เขาจะส่งเสริมสนับสนุนเฉพาะพวกของตัวเอง ถ้าเรารู้ตัวว่าเราคือพวกของเขาเราจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ <coughs> โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงกันข้ามกับคุณนะคะ ทีนี้ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคิดการใหญ่นะ แต่ถ้าคุณจะคิดการใหญ่คิดได้ แต่คุณต้องทำอะไรให้รอบคอบศึกษาให้รอบคอบก่อน เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีที่สุด ถ้าเริ่มจากใหญ่เลยทีเดียวคุณจะต้องศึกษาให้รอบคอบแล้วนะว่าคุณทำได้ เมื่องั้นคุณมีโอกาสพังได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูถึงเรื่องการเงินเขาบอกว่ารายได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก มีเข้ามามากบ้างน้อยมาก น้อยบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะหมดไปกับการเที่ยวการเดินทางนะคะ การซื้อรองเท้าซื้อกระเป๋า หรือไม่ก็การที่เรียกว่ารักสวยรักงาม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชอบรักสวยรักงามซื้อหมดไปกับการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ หรือใช้จ่ายแบบไม่ระมัดระวัง หรือบางคนก็หมดไปกับลูกกับหลานนะคะ หมดไปกับลูกกับหลานกับคนที่เรารักได้ด้วย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องการเงินชาวราศีธนูจะพึ่งพาญาติพี่น้องได้ไหม พึ่งพาญาติพี่น้องได้อยู่นะคะ แต่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะ ก็เขาช่วยตามอัตภาพที่เขามีมีให้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสังคมล่ะ มองชาวราศีธนูว่าเป็นคนแบบไหน เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ เอ่ออัธยาศัยดีคล้อยตามง่าย เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะก็แล้วก็เป็นคนมีน้ำใจนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็ถือว่าจัดว่าดีแต่ในที่นี้เขาบอกว่าเขามองว่าคุณมีนิสัยเหมือนเด็กนะ หลอกง่ายด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูก็ต้องดูดีๆด้วยนะ อย่าไปค้ำประกันใคร อย่าไปให้ใครยืมเงินง่ายๆ เพราะว่าคุณอาจจะถูกชักดาบได้ด้วยนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภบ้าง โชคลาภชาวราศีธนูในเดือนมกราคมนี้ไม่มีนะคะ ถึงมีก็มีน้อยบ้างน้อยมาก น่าจะได้มาเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ จะโชคลาภจะเป็นพวกอะไรอะของกินของฝันของฝากมากกว่านะคะ ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูถึงเรื่องเอ่อสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องบริวารเป็นยังไงนะคะ ลูกน้องบริวารมีความคิดความอ่านของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจได้นะคะ ก็ไปเรียกว่าลูกน้องเนี่ยอาจจะเป็นลูกน้องที่อยู่กันมาแบบยาวนานแล้วนะคะ เขาเข้าใจในเหตุผลของคุณ แต่ในที่นี้ก็บอกเลยนะว่าเขาก็เขาก็มีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจคุณอยู่นะ เพราะว่าจากคำพูดคำจาบางทีคุณก็พูดแรงเกินไปนะคะ พูดแรงเกินไปพูดตรงเกินไปเขาอาจที่จะสะสมความรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นนะอะไรที่ลูกน้องดีก็รักษาเอาไว้ อย่าไปใช้คำพูดรุนแรงเกินไป บางทีเนี่ยเขาอาจจะอยู่กับเราทนอยู่กับเรา เมื่อไหร่ที่เขาหมดความอดทนเขาอาจจะไปจากเราได้นะคะ มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ชาวราศีธนูคนโสดมีเกณฑ์ของการที่จะพบปะเจอเจอกับคนถูกอกถูกใจที่จะเข้ามาเข้ากันได้ด้วยดีเข้ากันได้ง่าย แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ในที่นี้ก็บอกคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว เขาบอกว่าช่วงนี้ก็ตะมุตะมิกันไปนะทำตัวน่ารักเข้าหากัน แต่ก็ระวังด้วยว่า รักกันมากคุยกันมากคุยไปคุยมาระวังการที่ว่าเรื่องหยุมหยิมอย่าเอามาเป็นเรื่องใหญ่ก็แล้วกันนะ แต่ถือว่าชาวราศีธนูกับคู่ครองของคุณถือว่ายังรักกันดีอยู่นะคะ ในในช่วงเดือนมกราคมนี้เนาะทีนี้มาดูถึงว่าสุขภาพกันบ้าง สุขภาพชาวราศีธนูให้ระวังเส้นเลือดที่สมองนะ คุณมีเกณฑ์ของการที่จะเป็นความดันนะ ใครที่เป็นความดันสูงอยู่ให้ระวังเส้นเลือดที่สมองมีโอกาสแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ สายตาข้างขวาจะมีปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องปากนะคะ หรืออาจจะมีอาการของการคอเจ็บ ปากเปื่อย มีเป็นแผลในปากได้ นอกนั้นก็ นอกนั้นก็ถือว่าร่างกายแข็งแรงดีอยู่นะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ระวังโรคของผู้ใหญ่หน่อยนะคะ โรคของผู้ใหญ่ก็เช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจ ใครที่ห้าสิบอัพแล้วเนี่ยบางทีมันหนีไม่พ้นโรคเหล่านี้นะ มันอาจเอาไปแค่เพียงโรคใดโรคหนึ่งพอนะ อย่าไปเอาซะหมดทุกโรคนะคะ นอกนั้นแล้วก็ถือว่าแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรอาจจะมีโรคปัญหาเกี่ยวกับการปวดข้อปวดกระดูกเกิดขึ้นอยู่เป็นบ่อยๆนะคะ แต่ก็มารักษาไม่หาย แต่มันก็จะมีมันก็จะมีอาการขึ้นมานะในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วบางทีมันก็อาจจะทำให้เป็นยาวนานไม่หายสักทีแล้วก็ปวดมาก บางทีก็ปวดข้างซ้ายย้ายไปข้างขวาประมาณนี้ได้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ